สวัสดีค่ะนิสิต วันนี้พบกับรายวิชาการเมืองการปกครองท้องถิ่นและภูมิภาคนะคะ สัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ได้แบ่งหัวข้อให้แต่ละกลุ่มไปหาข้อมูลที่ได้รับมอบหมาย วันนี้หัวข้อเรื่อง การเมืองการปกครองท้องถิ่นและการมีส่วนร่วมของประชาชน เชิญออกมานำเสนอได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับหัวข้อการปกครองท้องถิ่นนะคะ การปกครองท้องถิ่น คือการปกครองหน่วยย่อยของประเทศนอกเหนือจากรัฐบาลกลางเป็นรูปแบบของการกระจายอำนาจที่เปิดโอกาสให้ประชาชนกลุ่มย่อยในแต่ละท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการเลือกผู้นำของตน ให้เข้ามาทำหน้าที่บริหาร จัดการ สนองความต้องการ พร้อมทั้งแก้ไขปัญหาประชาชนในท้องถิ่นนั้นๆ อย่างรวดเร็ว ตรงความต้องการและทั่วถึง ขณะเดียวกันจะเห็นผลตอบรับได้ทันทีด้วย และความสำคัญนะคะ หนึ่ง เป็นรากฐานของการปกครองระบอบประชาธิปไตย สอง เป็นการปกครองท้องถิ่นทำให้ประชาชนรู้จักท้องถิ่น การปกครองของตนเอง สาม การปกครองท้องถิ่นเป็นการแบ่งเบาภาระของรัฐบาล สี่ การปกครองท้องถิ่นสามารถสนองความต้องการของท้องถิ่นตรงตามเป้าหมายและมีประสิทธิภาพ ห้า การปกครองท้องถิ่นจะเป็นแหล่งสร้างผู้นำทางการเมืองและการบริหารของประเทศในอนาคตค่ะ ส่วนองค์ประกอบการปกครองท้องถิ่น หน่วยการปกครองท้องถิ่นโดยกล่าวถึงองค์ประกอบการปกครองท้องถิ่นไว้ดังนี้ หนึ่ง เป็นองค์กรที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลและทบวงการเมือง สอง มีสภาและผู้บริหารระดับท้องถิ่น มีที่มาจากการเลือกตั้งตามหลักที่บัญญัติในกฎหมายรัฐธรรมนูญ สาม มีอิสระในการปกครองตนเอง สี่ มีเขตการปกครองที่ชัดเจนและเหมาะสม ห้า มีงบประมาณรายได้ที่เป็นของตนเองอย่างพอเพียง หก มีบุคลากรปฏิบัติงานของตนเอง เจ็ด มีอำนาจท้องที่ที่เหมาะสมต่อการให้บริการ แปด มีอำนาจออกข้อบังคับเป็นกฎหมายของท้องถิ่นภายใต้ขอบเขตของกฎหมายแม่บท เก้า มีความสัมพันธ์กับส่วนกลางในฐานะเป็นหน่วยงานระดับรองของรัฐ รูปแบบการปกครอง การปกครองท้องถิ่นของไทยจะมีสองแบบคือแบบทั่วไปและแบบพิเศษ หนึ่ง แบบทั่วไป ได้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล สอง แบบพิเศษ กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา
ค่ะ ในส่วนอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ การจัดการปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นไปตามหลักแห่งการปกครองตนเองตามเจตนารมณ์ของประชาชน ในท้องถิ่นภายใต้การกำกับดูแลของรัฐ เท่าที่จำเป็นตามกฎหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอำนาจหน้าที่และจัดทำบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะ รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาให้แก่ประชาชนในเขตท้องถิ่นนั้นๆ ตามความสามารถในการปกครองตนเองในด้านรายได้จำนวนและความหนาแน่นของประชากร และพื้นที่ที่ต้องรับผิดชอบ ความเหมาะสมและความแตกต่างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละแต่ละรูปแบบ เช่น การรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน จัดให้มีน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตร จัดให้มีการบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก รักษาความสะอาดของถนนทางเดินทางน้ำและที่สาธารณะ รวมทั้งกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล นอกจากนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ หรือรูปแบบพิเศษอาจจัดทำกิจการใด ๆ ได้ตามที่กฎหมายบัญญัติ เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งมีพื้นที่ทับซ้อนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น กฎหมายก็กำหนดให้สามารถจัดทำกิจการอันเป็นอำนาจหน้าที่ของราชการส่วนท้องถิ่นอื่นที่อยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ หรืออาจร่วมกันดำเนินการได้ กรุงเทพมหานครซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษขนาดใหญ่ เป็นมหานครที่มีความเจริญเติบโตสูง มีสภาพสังคมและเศรษฐกิจสลับซับซ้อนและความหนาแน่นของประชากร มีหน้าที่ที่ต้องดำเนินการมากมายหลายประการ เช่น การลงทะเบียนตามที่กฎหมายกำหนด การป้องกันและการบรรเทาสาธารณภัย ผังเมือง การวิศวกรรมจราจร การขนส่ง การจัดให้มีการควบคุมตลาด ท่าเทียบเรือ ท่าข้ามและที่จอดรถ การสาธารณสุข การอนามัยครอบครัว และการรักษาพยาบาลเป็นต้นค่ะ
สำหรับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะ การมีส่วนร่วมของประชาชนหมายถึง การที่รัฐกระจายอำนาจให้กับประชาชนได้มีส่วนร่วมทางด้านการเมือง การบริหารและการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ รวมไปถึงการจัดสรรทรัพยากรของชุมชนและของประเทศชาติ ที่กระทบต่อการดำเนินชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน รวมไปถึง การตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐและการออกกฎหมาย การมีส่วนร่วมของประชาชนมีหลายระดับ เริ่มตั้งแต่การรับรู้ การคิด การตัดสินใจ การรับผิดชอบร่วมกัน และการร่วมกันตรวจสอบค่ะ การมีส่วนร่วมทางการเมืองในปัจจุบันของประชาชนมีความตื่นตัวค่อนข้างสูง โดยเฉพาะด้านการปฏิรูป เพราะประชาชนต้องการเห็นภาพสังคมและการเมืองของประเทศเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ด้อยโอกาสมากขึ้น และต้องการสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความเท่าเทียมกันในที่สุดค่ะ
การมีส่วนร่วมทางการเมือง ถือเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการขับเคลื่อนระบอบประชาธิปไตย ให้ไปสู่แก่นแท้ของระบอบการเมืองการปกครองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมือง ตามระบอบประชาธิปไตยได้หลายช่องทาง ได้แก่ การออกเสียงเลือกตั้งทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น การเสนอร่างกฎหมาย และการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ การฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรง การถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง การออกเสียงประชามติ การมีสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ ประโยชน์ของการมีส่วนร่วมของประชาชน คุณภาพของการตัดสินใจดีขึ้น ใช้ต้นทุนน้อยและลดความล่าช้าลง การสร้างฉันทามติ การนำไปปฏิบัติได้ง่ายขึ้น การหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าที่เลวร้ายที่สุด การคงไว้ซึ่งความน่าเชื่อถือและความชอบธรรม การคาดการณ์ ความห่วงกังวล และทัศนคติของสาธารณชน การปฏิบัติภาคประชาสังคม
ขอจบการนำเสนอในหัวข้อ การปกครองท้องถิ่นกับการมีส่วนร่วมของประชาชน ในรายวิชาการเมืองการปกครองท้องถิ่นและภูมิภาค ขอบคุณค่ะ
อ่ากลุ่มที่นำเสนอวันนี้นำเสนอดีมากค่ะปรบมือให้เขาหน่อยค่ะ อ่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะเลิกคลาสได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ